นำมาให้เป็นของขวัญนะครับกับผู้ที่ ได้หมวกกันน็อกไปนะครับนอกจากจะได้บุญแล้วยังได้หมวกด้วยนะครับ ครับสำหรับพี่ๆพนักงานลูกจ้างยังไม่ ทานข้าวเช้ามานะครับทางการไฟฟ้าของเรานะครับมีบริการเตรียมใจ ครับเพื่อพร้อมจะบริจาคนะครับรับรองว่าได้บุญแน่นอนนะครับ
ไปทำให้เรียบร้อยก่อน
บริจาคโลหิตนะครับ
ตาทั้งสองมองเจ้าในตอนที่
บริจาคเลือดคนแรกนะครับ โอเคครับภาพสวยๆนะครับ จากคณะผู้บริหารวิทยาลัยการอาชีพกาฬสินธุ์และก็การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ วันนี้เป็นภาพแสดงถึง ตอนนี้ทางเหล่ากาชาดก็เดินทางมาครับ
2 1 2
นะครับ1 2 3
mini heart
เรียบร้อยครับ
ครับโอเคครับขอบพระคุณเป็นอย่างสูง
อาชีพกาฬสินธุ์ด้วยความเคารพนะครับวันนี้ถือว่าเป็นวันดีที่ทุกคนได้ร่วมทำบุญรับบริจาคโลหิตสำหรับเพื่อช่วยเหลือใช่ไหมชาติไทยเรานะครับถือว่าทุกคนที่มาวันนี้นะครับ เครือข่ายที่ดีนะครับที่ร่วมกับสงวนวงมาโดยตลอดนะครับต้องกราบขอบพระคุณเป็น อุปกรณ์การเรียนเครื่องเสียงต่างๆจากสถานที่ บกพร่องอะไรทางวิไลก็ต้องกราบขออภัยมาณโอกาสนี้นะครับสุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกคนได้ มีความสุขกับการทำบุญในวันนี้ครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ขอบคุณท่านผู้เรียนเชิญครับท่านผอ.ครับเรียนเชิญด้านล่างครับผม ครับผม ท่านผู้จัดการทางไฟฟ้าด้วยนะครับ นะครับเรียนเชิญทาง ท่านผู้จัดการการไฟฟ้านะครับ ทุกสาขา ภูมิภาคจังหวัดกาฬสินธุ์ของเรานะครับ มารับหมวกกันน็อกครับ กาชาดครับมอบหมวก โอเค ข้อมูลอยู่นะครับโอ้ยหมวกกันน็อกวงกาฬสินธุ์นะครับที่วันนี้นำหมวกกันน็อก
ผู้มีจิตศรัทธานะคะ ก็มาเยอะแยะนะคะ ซึ่งก็จะเป็นทางวิทยาลัยการอาชีพของเรานะคะ
ครับ
แล้วก็การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค มีการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ
ตอนนี้เราเห็นแล้วเราชื่นใจว่าคนจังหวัดกาฬสินธุ์นะร่วมบริจาคโลหิตเป็นจำนวน 30 ครั้งหรือ 50 ครั้งนะครับท่านจะได้
วัดความดันแล้วก็ประเมินดูนะครับว่าวันนี้ความพร้อมของ 400 ซีซีโดยประมาณทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับน้ำหนักตัวของพวกเราด้วยนะครับ เราไม่เข้มข้นจนเกินไปครับเลือดไม่หนืดครับเวลาที่เราบีบ